ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีนะนะทุกคนนะครับผม เออช่วงเย็นนี้ก็พามาดูปลาหมายคลองแถวบ้านครับ ก็ขึ้นมาบนไม้ครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวเข้าหรือเปล่าผมจุดแรกนะครับผม เออไม่เคยมาดูนานนะครับผมคลองตรงนี้ แทบจะไม่เคยมาเลยนะครับผม ก็ไม่เคยมาทำคลิปแถวนี้นะครับ ส่วนมากจะไปฝั่งทางนู้นดีมากกว่านะครับผมว่า เดี๋ยววันนี้พามาดู แถวคลองแถวบ้านครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้จะได้รับชมหรือเปล่าครับผม ไปครับผมมาติดตามลุ้นกันดูครับ เงียบครับนะนะ ไม่เห็นตัวเข้าเลยครับผม ระยะหนึ่งครับผมก็ยังไม่เห็นตัวเข้าเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูหนองครับผมว่าจะเข้าหรือเปล่าครับเย็นนี้ ไปครับผม ใช้แปดสิบปอนด์พอครับผมยิงปลาเล็ก ไปครับผมไปดูหนองดีกว่า เผื่อว่าจะขึ้นบ้างครับไปไหนไม่รู้ โอ้ยมันดึงเข้าป่าไปแล้ว มันดึงเข้าป่าไปแล้ว นั่นไง ตัวนี้มันไม่ใหญ่ แต่ติดแล้ว โอ้โห อึกขาดแล้วหลุดแล้วปลาหลุดแล้ว ปลาหลุด ดึงไม่มาครับผม โอ้โห โอ้ย โอ้ย มุดเลย เร็ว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 มุดเลย ดึงมาเร็ว โอ้โห อะไรวะนะ มาไหมเนี่ยจะขาดอีกไหม ดูแล้วจะไม่มาหรอก อย่ามัดไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้ มันเป็นปลาหรือว่าอะไรโอ้ปลาจริงด้วย มุดเข้ามานี่แล้ว นี่ ปลานิล โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นเริ่มเย็นแล้วครับ ตัวนึง ลึกเลย โอ้ โอ้ตายตัวนี้ตายครับที่ หงายท้องหงายท้อง โอ้โห อุ๊ย สาวมาสาวมา ลึกขนาดนี้ ดีกดโดนครับผม ว้าย นี่ครับผมรุ่นนี้ ไซส์กำลังพอดีครับผมมันอ้วนๆหน่อย ล่องมาสองตัวเมื่อกี้ ตัวนี้มาตามหลังครับผม ก็เลือกเอาตัวนี้แต่ลึกครับดู เล็งเอาจุดตรงกลางตัวผมนี่เมื่อกี้ ไม่ทันหรอก มองไม่เห็น เริ่มเย็นเรื่อยๆครับผม เริ่มเย็นปลาก็เริ่มลงลึกครับ เป้าดูก็ไม่มีตัวขึ้นเลยล่าสุดก็ยิงไอช่อนไปสุ่มไปมั่วก็ไม่โดนหรอก เออมีไอเนนปลาปลาแฉะอยู่ครับผมก็จะติดอยู่ข้างล่างนึงครับผมนะ ลงไปเอาให้ดูว่ามันจะใหญ่หรือเปล่าครับผม ครับนะนะตัวที่ว่า ไปลงไปเอามานะครับผมตัวนี้ ไม่ถึงครึ่งโลครับผมนะ ไปก็เกือบครึ่งโลแล้วแหละ มันโผล่ครับผม นี่ครับ สองแต้มครับวันนี้ ก็มาดูช่วงเย็นครับผมก็ไม่เห็นขึ้นครับ มันมีตัวล่องอยู่ครับผมก็ตัวประมาณนี้ครับล่องมาก็ตัวไม่ใหญ่นะครับผม วันนี้ปลาไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนครับผมนะก็ดู ว่าฝนจะตกวันไหนถ้าฝนตกก็ค่อยมาดูครับผม